ยี่สิบคันเพื่อตรวจ ค้นยาเสพติด
ช่วงตอนเย็น เราก็เลยทำการเป็นประเภทยาบ้าเป็นรายย่อย ออกไปกับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณข้าราชการตำรวจนะครับที่
คนหรือว่ากระเป๋าต้องใส่ให้ตรวจสอบด้วยด้วยมือตัวเองได้ไหม
การดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ให้ตำรวจสายตรวจปฏิบัติพิเศษครับ ส่วนที่กำลังกับปปสกทมครับ ทำการตรวจค้น บริเวณสถานีรถสถานีขนส่งสายใต้ ใหม่เนื่องจากว่า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ยาเสพติดนะครับที่ผู้ค้ายาเสพติดบางส่วนอาจจะนำยาเสพติดเนี่ย ลักลอบ ขนส่งผ่านสายใต้เพื่อลงไปจำหน่ายในภาคใต้นั่นเป็นประการแรกครับส่วนประการที่สองก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายสงกรานต์ก็มีมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาใช้บริการเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ระดมกำลังขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องป้องป้องปรามเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์ครับ